สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับนี้พามาชมวิธีการปั๊มแต้มกิจกรรมทับไข่นะครับ ซึ่งการปั๊มแต้มเนี่ยนะครับไม่ได้การันตีว่าเราจะชนะเสมอไปนะครับ อยู่ที่ความขยันแล้วก็ดวงของเราด้วยนะครับ ส่วนวิธีการในการปั๊มแต้มทำอย่างไรนั้น มาชมกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok Origin นะครับก็ขอฝากร้าน Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมปลอดภัยและถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน Line ผ่าน Facebook ได้หมดเลยนะครับ ลิงก์เติมเงินอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ โดยวิธีการปั๊มแต้มก็คือเราจะใช้ตัวรองนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะต้องปั๊มแต้มให้ตัวรองเนี่ยมี rank ที่อยู่ rank เดียวกับตัวหลักของเรานะครับ อย่างในหน้าจอผมตอนนี้ครับเป็นตัวรองนะครับ ซึ่งอีก ยี่สิบ แต้มเนี่ยจะขึ้นระดับ master แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นระดับเดียวกับตัวหลักของผมที่เป็นระดับ master แล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดเลยครับ เนื่องจากว่าเราเล่นตัวรองเนี่ยให้มี rank ขึ้นระดับ master ให้ได้ให้เหมือนกับตัวหลักนะครับ มันจะได้จับคู่แล้วก็เจอกันเองได้นะครับ อ่ะโอเคครับ อย่างรอบนี้ผมชนะแล้วก็ขึ้นไปที่ แปดร้อย แต้มแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่เราขึ้นระดับ master แล้วนะครับ เราจะไม่ลดไปสู่ระดับต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ก็คือตรงแต้ม แปดร้อย นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นในรอบถัดไปแล้วเราแพ้เนี่ย ตัวแต้มก็จะไม่ลดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมายอมแพ้ในรอบนี้ให้ดูนะครับ ว่าแต้มจะไม่ลดจริงๆนะครับ นี่นะฮะพอแพ้แล้วนะครับ ตัวแต้มเนี่ยไม่ลดต่ำกว่า แปดร้อย นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวรองของเราเนี่ยครับสามารถจับคู่ไปเจอกับตัวหลักได้ตลอดนะครับ ตัวหลักของเราเนี่ยก็จะสามารถปั๊มแต้มได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนที่เราจับคู่นี่แหละครับจะเป็นจุดที่วัดดวงนะครับ ว่าเราจะเจอกันเองหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเจอกันเองนะครับ ก็เล่นให้ตัวรองเนี่ยแพ้ตัวหลักไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเจอคนอื่นนะครับ ก็เล่นตามปกติได้เลยนะครับ ซึ่งการที่เราเอาตัวรองเนี่ยมาแมทเจอกับตัวหลักเนี่ยครับจะมีโอกาสทำให้เราเนี่ยชนะมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เล่นกับคนอื่นแล้วก็ตัวหลักได้ฝั่งสีขาวเนี่ยจะทำให้เกมชนะค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราเอาให้ตัวหลักเนี่ยแมทเจอกับตัวรองได้บ่อยๆนะครับ แล้วถ้าฝั่งตัวหลักได้สีขาวหรือสีดำเนี่ยก็จะชนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นครับก็คือมันวัดดวงด้วยนะครับ ตอนที่เรากดจับคู่อาจจะแมทไปเจอกับคนอื่นด้วยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็เล่นตามปกติได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเจอคนอื่นแล้วเราได้สีดำก็มีโอกาสชนะสูงอยู่ดีนะครับ อย่างรอบเมื่อกี้ผมยอมแพ้ไปแล้วก็ลองมาจับคู่ใหม่นะครับ ซึ่งการเล่นตัวรองจับคู่กับตัวหลักเนี่ยครับก็ต้องเล่นสองหน้าจอนั่นเองนะครับ อาจจะเปิดในหน้าจอ PC แบบสองจอเลยก็ได้ หรือว่าจะเล่นผ่าน iPad หรือว่าเล่นผ่านมือถืออีกหนึ่งจอก็ได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมบริสุทธิ์ใจที่จะบอกให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเล่นด้วยตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ สู้คนอื่นไปตลอดนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคนี้ในการปั๊มแต้มอยู่นะฮะ ซึ่งตัวผมก็ไม่ได้ปั้นตัวรองมาเพื่อทำการปั๊มแต้มครับ แค่ปั้นตัวรองมาเพื่อทำคลิปไว้เฉยๆครับ เพื่อบอกให้รู้ว่ามันมีเทคนิคนี้อยู่ในการปั๊มแต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ